Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามกันต่อกับกิจกรรมโครงการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการจัดระเบียบชายแดนโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Corolla Altis So Excited ยากที่สุดคือหยุดความเร้าใจ สีสันแห่งกองทัพวันนี้ เรายังอยู่กับโครงการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการจัดระเบียบชายแดน จัดโดยกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เพื่อให้สื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภารกิจของกองทัพ ที่ได้เล็งเห็นการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมของกองทัพในการรักษาความมั่นคงและการพัฒนาโดยวันนี้พลโทหฤทธิ์ พุ่มหิรัญเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่โครงการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการจัดระเบียบชายแดนเข้าตรวจเยี่ยมหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข.เขตเชียงรายซึ่งมีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการกระทำที่ผิดกฎหมายคุ้มครองและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆตามหลักมนุษยธรรมในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงรวมทั้งสนับสนุนกำลังทางบกในการรักษาความมั่นคงและป้องกันประเทศค่ะ จากนั้นคณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่โครงการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการจัดระเบียบชายแดนได้เดินทางมาที่อำเภอแม่สายเพื่อเข้าเยี่ยมชมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองที่มีภารกิจในการป้องกันชายแดนไทยพม่าและไทยลาวเพื่อป้องกันยับยั้งการรุกล้ำอธิปไตยจากกองกำลังติดอาวุธต่างชาติและสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนรวมถึงรับผิดชอบในการดำเนินการด้านการรักษาความมั่นคงภายในและโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนตามแนวทางพระราชทานรวมถึงโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน นอกจากนี้คณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่โครงการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการจัดระเบียบชายแดนนำโดยพันเอกพงษ์พิชาญพรสินธนรัตน์รองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารยังได้มอบผ้าห่มและน้ำดื่มเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนอีกด้วยค่ะ
กลับมาในช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามการบริโภคสารอาหารอย่างไรที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ติดตามในช่วงข่าวดีมีให้ดูกับสถาบันซูเปอร์เพื่อการดูแลสุขภาพกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาสุขภาพยอดฮิตของคนยุคไอทีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สายตาทางคอมพิวเตอร์ และการใช้มือถือสมาร์ทโฟนด้วยค่ะอาจารย์
วัยรุ่นเอ่ยวัยผู้ใหญ่เอ่ยนะครับในวัยทำงานเองก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพดวงตาได้นะครับจากการที่ใช้สายตาเป็นระยะเวลานานโดยเฉพาะจอประสาทตาเสื่อมนะครับ
อาจารย์คะด้วยงานเนี่ยค่ะทำให้คนเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการใช้สายตานานๆได้ ไม่ทราบจะมีวิธีการป้องกันยังไงได้บ้างอะคะ
เลี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงก่อนก็คือการที่เราทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับหรือใช้สมาร์ทโฟนนานๆนะครับทุก1ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับเราควรพักสายตาสัก 5-10 นาทีนะครับก็คือมองออกไปที่ไกลๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่แพ้กันนะครับอาหารการกินเนี่ยจากการศึกษาวิจัยพบว่าสารอาหารที่สำคัญสำหรับสุขภาพดวงตานะครับตัวแรกเลยก็คือเลซิตินนะครับตัวนี้จะพบมากในพวกถั่วเหลืองหรือไข่แดงนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ประสาทตานะครับก็จะทำให้การมองเห็นได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องของสุขภาพดวงตาเลยก็คือสารที่เรียกว่าลูทีนและซีแซนทีนเราจะพบมากในพวกดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับก็จะมีสารเหล่านี้อยู่นะครับมันจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะครับป้องกันนะครับเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับ
แล้วผลไม้ประเภทตระกูลเบอร์รี่ล่ะคะอาจารย์
ก็มีหลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะบิวเบอรี่นะครับตัวบิวเบอรี่เนี่ยจะมีสารพวกแอนโทไซยานินอยู่นะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตานะครับแล้วก็ป้องกันเส้นเลือดฝอยที่หลอดเลือดตาของเราเนี่ยนะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตาได้ดีครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนอกจากการดูแลสุขภาพดวงตาแล้วนะครับสุขภาพส่วนอื่นๆของร่างกายก็มีความสำคัญยิ่งหย่อนไม่แพ้กันนะครับโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอครับ
เพียงเท่านี้คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ตลอดไปนะคะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
Sport Hotline สนับสนุนโดย Superb We Know Better ผู้นำความรู้ด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัย สุดสัปดาห์นี้แล้วที่ศึกฟุตบอลถ้วยแห่งศักดิ์ศรีที่มีเงินรางวัลสำหรับแชมป์สูงถึง 5 ล้านบาทอย่างโตโยต้าลีกคัพ 2014 รอบ 64 ทีมสุดท้าย จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้ก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจ เช่นแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยกพลไปทำศึกบิ๊กแมตช์ภาคอีสานกับมหาสารคามยูไนเต็ดราชบุรีมิตรผล FC รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วมีคิวออกไปเยือนอุดรธานี FC ถือได้ว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจในรอบนี้ ส่วนการแข่งขันคู่อื่นๆก็มีดังนี้ค่ะ ศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2014 รอบ 64 ทีมสุดท้ายจะแข่งในระบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบ จะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์และอาทิตย์นี้สำหรับทีมแชมป์รับทันที 5 ล้านบาท รองแชมป์รับ 1 ล้านบาททำให้ฟุตบอลรายการนี้เป็นที่สนใจของทุกทีมทุกแมตช์การแข่งขันจึงใส่กันไม่ยั้งอย่างแน่นอน ขอฟุตบอลตัวจริงไม่ควรพลาดค่ะ
ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Hotline Thailand ย้อนหลังได้ที่ Facebook/Hotline Thailand หรือทาง YouTube ก็ได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. ทุกข่าวคือความจริง